คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมครับกับช่อง My Army ครับผมมาครับวันนี้เรามากันในรอบเช้าเลยนะโอ้โหนี่ฟันเฟิร์นไม่ยังไม่ได้แปลงเลยนะเพื่อนๆครับ <laughs> มาดูกันว่าในรอบ Lucky Time ในรอบเช้าในกลุ่มของเราครับจะแจ้งเกมอะไรเข้ามาบ้างนะครับ สำหรับในรอบเช้านะครับพี่คิงโพดำนะครับเป็นคนแจ้งมาก็สำหรับค่าย PG ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4เกมครับผม โจ๊กเกอร์4เกมแล้วก็ PP อีก2เกมนะครับ มาครับอัปเดตสมาชิกในรอบเช้ากันหน่อยดีกว่าครับ สำหรับสมาชิก สำหรับกลุ่ม Lucky Time ของเรานะครับตอนนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3กลุ่มแล้วนะครับกลุ่ม1กลุ่ม2ครับเต็ม 2,000 คนเป็นที่เรียบร้อยครับผมกลุ่ม3ตอนนี้อยู่ที่ 1,000 กับอีก72คนแล้วก็กลุ่มน้องใหม่ของผมนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2,400 กว่าคนเข้าไปแล้วครับโอ้โหดูครับสมาชิกรวมกันทุกกลุ่มนี่ เยอะแยะเหลือเกินเพื่อนครับเอาไปบวกกันเองนะ <laughs> มาครับเดี๋ยวให้ดูรีวิวในกลุ่มกันสักหน่อยละกันนะครับผม สำหรับในกลุ่มของเรานะครับก็จะเป็นกลุ่มที่จะมีเพื่อนๆเนี่ยครับมาคอยแชร์เทคนิควิธีการเล่นเกมต่างๆค่ายต่างๆกันตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็จะมีบอกครับถึงช่วงเวลาครับว่าเวลาไหนครับที่เกมมันกำลังจ่ายเกมไหนเกมมันกำลังแจกอยู่ ถึงมันจะไม่ 100% ครับแต่ก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการเล่นให้กับเพื่อนๆได้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ โอเคประมาณนี้ครับผม มาครับสำหรับในรอบเช้านี้ นะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปจัดอาแปะ caishen wins กันหน่อยดีกว่าไหนๆเราก็ตื่นกันเช้าแล้วนะเห็นว่ารอบเช้าพี่แปะมันค่อนข้างจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร แบบ แจกนะสำหรับในรอบเช้านะอาแปะ เห็นเขาบอกว่าบ่นๆมาว่าหลังๆนี่ช่วงนี้คือหมุนยังไงก็ตกดำนะมาเดี๋ยวเราต้อง ใช้แบบเขาเรียกอะไร ความเชื่อหน่อยละกันที่เขาบอกว่าช่วงเช้ามันแตกง่ายนะแล้วก็บวกกับเวลา lucky time ด้วย <laughs> มาดูกันว่า สองความเชื่อนี่มันจะสู้กับพี่แปะได้ไหมนะในรอบเช้านี่ครับผมโอเคก่อนจะรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ย้ำว่าให้รับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโอเคเมื่อพร้อมกันแล้วครับก็ไปเจอกันในเกมอาแปะ caishen wins เลยครับผม โอเคครับ เราก็มาอยู่กันในหน้าเกม อาแปะ caishen wins นะครับเพื่อนๆครับ มาสำหรับในรอบเช้านี้ครับผม โยกทุนมาจากในรอบเมื่อคืนนะ วันนี้ก็เลยพามาค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ ที่ 2,200 กับอีก 64 บาทครับผม มาเดี๋ยวเราขำๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เปิดฤกษ์ เช็คดวงรอบแรกรอบเช้ากันก่อน นะ แข่งนักเหรอ ได้ข่าวว่าแข่งนักเหรอพี่แปะ ต้องเจอผม เอ้ย เป็นไงเพื่อน ขู่ไปก่อนครับ รอบแรกขู่ไปก่อนครับ มาไม่มา เอ้ย ไม่มาซื้อไปเลยครับผม <laughs> มารอบแรกครับ เดี๋ยวเราลองขำๆไปก่อนแล้วกันสักหนึ่งหมุนครับเพื่อนๆ เอ้ย สบายๆครับ ไปครับ เทสระบบเขาเรียกว่าเทสระบบนะเพื่อนๆครับ โอ้โห เปิดมาก็ scatter ได้ลุ้นอีกแล้วครับผม แถมไปเลยไหม เอ้ย โอ้โห มาครับ มาหน่อยเพื่อน มาลูกเจลูกเคครับผม โอ้โห แต่ combo เอ้ย ยังได้อยู่ ยังไหลอยู่เพื่อน โอ้โห วายตั้งแบบนี้ ลูกเอมาครับ ลูกเอมาครับผม อีก222 บาทครับ ยังไง โอ้โห เบาๆไปก่อนที่375 บาทครับผม มาอีก3หมุนครับ ว่าไง ว่าไงเพื่อน อย่าเงียบ ปัดโถเอ้ย โอเคครับ ถือว่าได้อยู่นะสำหรับในรอบแรกครับ ก็ ถือว่าเปิดฤกษ์ได้ดีนะ ยังมีกำไรครับผม ถึงจะไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ โอ้โห คอมโบมันมาดี มันล่อซื้ออีกแล้วอ่ะเพื่อนครับ จัดไปดิ จัดไปดิ เดี๋ยวผมขอลองที่เบ็ดเดิมก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่ ตัวหมุนเดิมก่อนนะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าในรอบเมื่อกี้ อายเพื่อนเอสไอ้สัตว์เอ้ย โดนครับ ว่าแล้วไงโดนล่อซื้อ จะบอกว่าเดี๋ยวผมจะลองกันที่ ตัวคูณเดิมก่อนนะครับ เพราะว่าในรอบเมื่อกี้มันยังบวกอยู่นะ มา คือถ้ามัน ตัวคูณไหนมันเริ่มไม่จ่ายหรือว่าเล่นแล้วเราขาดทุนนี่เราค่อยหนีตัวคูณนะเพื่อนๆครับ แต่เมื่อกี้เราพลาดตกดำว่ะ หวังว่าจะไม่สองไม้ติดนะครับเพื่อนๆครับ โอเคมาครับรอบนี้ จัดไปครับ โอเคเปิดมาค่อนข้างจะดีฮะ อีก5หมุนครับผม ลูกเจ ว่าไงชิงชาบสวยครับ10คิว ยังไม่เห็นคอมโบสวยๆเลยนะเพื่อนๆครับ ในรอบเช้านี้ มันแตกดีจริงเหรอวะเฮ้ย ไอ้ที่คำว่าเขาว่านี่แม่งอยากจะรู้ว่าไอ้เขานี่คือใครนะเพื่อนๆครับ <laughs> ไอ้เหี้ยไม้กูนี้กูก็โดนอีกแล้วครับเพื่อนๆครับ มา ชักจะแบบ กลิ่นเริ่มไม่ดีครับเพื่อนๆครับ กลิ่นเริ่มไม่ดีครับ ถ้ามาทรงนี้นี่คือคูณ10ไม่ work นะเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราในรอบนี้เดี๋ยวเราจะขยับไปที่คูณ12นะ แต่การขยับนี้ก็ เสี่ยงกับการตกดำเช่นกันนะครับเพื่อนๆครับ ต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะ ไปครับ ขอเถอะเพื่อนโอเค มาครับรอบนี้คูณ12ครับ เฮียเล่นไปเล่นมาทุนเราไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ ไอ้เหี้ย มาอีก7หมุนครับผม โอ้โหขอนอนสักทีดิเพียง ขอนอนสักทีเถอะเพียง เอ้ย ไม่ต้องนอนขอแถมก็ยังดีครับ อันนี้รู้สึกเราจะได้ลุ้นหลายรอบแล้วนะ สำหรับตัวแถมเนี่ย แต่แม่งไม่ค่อยจะมาว่ะแม่งชอบหลอก โอเคยังได้ลุ้นต่อครับ สั่นแล้วด้วยนะ มาไม่มา ฮึบโอ้โห เวยเนย โหไม้นี้ก็น่าจะ เจ๊งกระบ้องหน่อยเมื่อครับ โอเค ได้อยู่ โอ้โห 372 บาทครับเพื่อนๆครับ แม่ง12ก็ไม่ไหวว่ะ โอ้โหแสดงว่า พี่แปะ ในช่วงนี้นี่คือ แข็งจริงครับเพื่อนๆครับ นี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ ดูเล่นไปเล่นมาครับตอนนี้ทุนเราหายไปครึ่งโอ้โหแล้วมานอนอะไรข้างนอกล่ะเพื่อน โอ้โห มาครับรอบนี้เมื่อกี้12ไม่ได้นะ รอบนี้เราต้องไปถึง14นะครับเพื่อนๆครับ มา หมุนแรกครับ เอ้ยสัก ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียวจัดฮะ หมุน2ไปครับเพื่อนอย่าให้มันตั้งตัว มา12ผ่านครับ14ไปเพื่อนอย่าหยุด ไหลๆว่าไงโอ้โหหมุนแบบนี้โอเคยังได้อยู่ไอ้เหี้ยเห็นติ้วๆผมแล้วเสียวเหลือเกินนะเพื่อนๆครับ มาครับรอบนี้คูณ14ครับถ้ายังไม่จ่ายอีกเราขยับลงมาที่คูณ12เหมือนเดิมนะ แต่คิดว่ามันคงน่าจะจ่ายนะสำหรับไม้นี้ครับ เอ๊ะ เบาๆไปก่อนครับ174 บาทเอ้ย47โอ้โห ตากูลายแล้วเฮีย <laughs> เคมาเจว่าไงเพื่อน โอ้โห แย่ครับแบบนี้ มานอนแบบนี้สิเพื่อนครับมาโอ้โห 1,411 บาทครับอย่าเพิ่งสั่น ไอ้เฮียขอเคได้ไหมเพื่อนได้โปรดเคช่องหนึ่งโอ้โหขอเคช่องหนึ่งเถอะเพื่อน ปะโถ โอ้โห 1,700 เพื่อนๆดูเคครับโอ้โหถ้าเคมาช่องหนึ่งทอง3แถวนี่คือไม่ต้องสืบนะครับผม โอ้โห นี่ตัวคูณยังใช้ได้อยู่นะเพื่อนๆครับ มา ไม้นี้เน้นๆครับผม ไม้นี้เน้นๆครับผม โอเคมาเราไปต่อกันเลยครับเดี๋ยวผมขอ กลมๆนะ 3,000 บาทเพื่อนๆครับ ไปครับ โอ้จริงๆถ้าแข็งแข็งแบบนี้เราบวกมา 1,000 นี่เราหยุดได้แล้วนะเพื่อนครับ แต่ทำไมมือกูมันไม่หยุดวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วมา5ตัวแบบนี้ผมละเสียวโคตรเลยครับ แม่งมา5ตัวแม่งชอบดำ ผมพูดเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย เทสไปก่อนดิ ผ่านเฉย เทสไปก่อนดิ ผ่านเฉย ไอ้เหี้ยไปครับ รอบนี้เล่นหนักนะ เอาคูณ12พอนะครับ โอเคเปิดมา432บาทนะครับ อีก7หมุนโอ้โหปลา มายกบ่อสัตว์แต่ไม่มาไม่จ่ายนะ อีก6หมุนครับผม มาหน่อยเว้ยเพื่อนมาหน่อยเว้ยเฮ้ยเพื่อนครับ โอ้โห มาโอเค เจตก โอ้โห น่าจะได้แค่ทุนคืนว่ะ โอ้โหยังได้ครับไหลอยู่ว่าไงมาอยู่เพื่อนเอว่าไงเพื่อน ปะโถเอ้ย อีก2หมุนครับ หมุนสุดท้ายเพื่อน โห300แล้วยังไหลไอ้เหี้ยแปะนอนมาแล้ว ชิงฉาบมาแล้ว แปะนอนมาแล้วเพื่อนๆครับ ซองแดงดอกนี้ไม่ต้องสืบฟาบโอ้โห โอ้โห ดอกนี้ครับเพื่อนๆครับ ปล่อยไหลปล่อยไหลฟังเสียงด้วยครับปล่อยไหลฟังเสียงด้วยครับ ไม่ต้องรีบกดปล่อยไหลฟังเสียงด้วยครับ ผางก็ให้ครับผมโอ้โห 4,512 บาท ยังไงยังไง แข่งนักเหรอแข่งนักเหรอ 5,772 บาทครับผมเพื่อนๆครับ โอ้โหพอสิครับหยุดสิครับจะเหลือเหรอ ใช่ไหมโอ้โหในรอบเช้านี้มัน ได้ผลจริงๆเหรอเพื่อนครับสำหรับคนที่ตื่นเช้านี่ต้องมาจัดเลยนะผมพูดเลยครับ โอเคเอาเป็นว่าสำหรับในรอบเช้านี้ผมก็ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ละกันนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม แล้วก็สำหรับในคลิปหน้าครับจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรม ย้ำกันหน่อยแล้วก็สำหรับกิจกรรมในรอบที่แล้วนะผมประกาศไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับภายในหน้า หน้าช่องของผมนะ ก็สำหรับคนที่มาร่วมกิจกรรมไว้นะก็ไปอย่าลืมไปเช็ครายชื่อของตัวเองด้วยนะครับผม โอเคสำหรับในรอบเช้านี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับบ๊ายบายครับ